วิธีการติดตั้งชุดแต่ง Drive S กับ Mazda สอง Hatchback โดยเริ่มจากสวมชุดแต่งเข้ากับตัวรถเพื่อมาร์กตำแหน่งในการติดตั้ง เมื่อได้ตำแหน่งแล้วถอดชุดแต่งออก จากนั้นทาไพรเมอร์ใต้เส้นที่เรามาร์กไว้ ลอกแถบกาวออกเล็กน้อย จากนั้นสวมชุดแต่งเข้ากับตัวรถ และดึงแถบกาวที่เหลือออก ออกแรงกดชุดแต่งเล็กน้อย เพื่อให้ชุดแต่งแนบสนิทกับตัวรถ ใส่หมุดยึดกันชนที่รูเดิมของตัวรถ ทำเหมือนกันทั้งสองด้าน เท่านี้ก็เสร็จสิ้นการติดตั้งสเกิร์ตด้านหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นการติดตั้งสเกิร์ตด้านข้าง โดยเริ่มจากสวมชุดแต่งเข้ากับตัวรถเพื่อมาร์กตำแหน่งในการติดตั้ง เมื่อได้ตำแหน่งแล้วถอดชุดแต่งออก จากนั้นทาไพรเมอร์ใต้เส้นที่เรามาร์กไว้ ลอกแถบกาวออกเล็กน้อย จากนั้นสวมชุดแต่งเข้ากับตัวรถ ใส่กิ๊บตัวใหญ่เข้าไปบริเวณซุ้มล้อด้านข้างของตัวรถ แล้วใส่น็อตหัวล่มเข้าไป จากนั้นไขน็อตให้แน่น ยึดบักเก็ตด้านล่างเข้ากับตะเข็บรอยต่อของตัวรถ โดยใช้น็อตเบอร์สิบ และดึงแถบกาวที่เหลือออก ออกแรงกดชุดแต่งเล็กน้อย เพื่อให้ชุดแต่งแนบสนิทกับตัวรถ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วในส่วนของสเกิร์ตชิ้นข้าง ให้ทำขั้นตอนเหล่านี้เหมือนกันทั้งสองข้าง เท่านี้ก็เสร็จสิ้นการติดตั้งสเกิร์ตด้านข้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนทำการติดตั้งสเกิร์ตด้านหลัง ให้ทำการใส่ท่อแต่งให้เรียบร้อยก่อน ต่อไปจะเป็นการติดตั้งสเกิร์ตด้านหลัง เสียบกิ๊บตัวเล็กเข้ากับบักเก็ตทั้งสองตัว เพื่อเตรียมนำไปติดตั้งกับสเกิร์ตด้านหลัง เจาะรูชุดแต่งในตำแหน่งที่กำหนดไว้ และติดตั้งบักเก็ตเข้ากับชุดแต่ง ประกอบบักเก็ตเข้ากับชุดแต่ง พร้อมไขน็อตเบอร์สิบ พร้อมแหวนรองข้างละสองตัว ในจุดที่กำหนดไว้ ทำขั้นตอนเหล่านี้เหมือนกันทั้งสองด้าน สวมชุดแต่งเข้ากับตัวรถเพื่อ mark ตำแหน่งในการติดตั้งให้ตรงกับ mark สีเหลือง เมื่อได้ตำแหน่งแล้วถอดชุดแต่งออก จากนั้นทา primer ใต้เส้นที่เรา mark ไว้ ลอกแถบกาวออกเล็กน้อย จากนั้นสวมชุดแต่งเข้ากับตัวรถ จากนั้นยึดน็อตหัวร่มสองตัวบริเวณซุ้มล้อด้านหลัง ทำขั้นตอนเหล่านี้เหมือนกันทั้งสองด้าน ใส่หมุดยึดกันชนที่รูเดิมของตัวรถ ยึดบัคเก็ตด้านล่างเข้ากับตะเข็บรอยต่อของตัวรถโดยใช้น็อตเบอร์สิบ และดึงแถบกาวที่เหลือออก ออกแรงกดชุดแต่งเล็กน้อย เพื่อให้ชุดแต่งแนบสนิทกับตัวรถ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นการติดตั้งสเกิร์ตด้านหลังเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นการติดตั้งสปอยเลอร์ โดยเริ่มจากสวมชุดแต่งเข้ากับตัวรถเพื่อ mark ตำแหน่งในการติดตั้ง เมื่อได้ตำแหน่งแล้วถอดชุดแต่งออก จากนั้นทา primer ใต้เส้นที่เรา mark ไว้ ลอกแถบกาวออกเล็กน้อย จากนั้นสวมชุดแต่งเข้ากับตัวรถ และดึงแถบกาวที่เหลือออก ออกแรงกดชุดแต่งเล็กน้อย เพื่อให้ชุดแต่งแนบสนิทกับตัวรถ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นการติดตั้งสปอยเลอร์เรียบร้อยแล้วค่ะ ยิงซิลิโคนเก็บรายละเอียดบริเวณสเกิร์ตด้านหน้า ด้านข้าง และด้านหลัง